นุ๊ก-ปาย ร่วมกับ เอฟ ซี สายบุญทำบุญทอดกฐิน ยอดรวมทะลุ สองล้าน นุกธนดลกับปายปายโอริโอ ร่วมขออนุโมทนาบุญ ผู้ร่วมทำบุญทอดกฐินประธาน จากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ณ วัดผาสุกประสิทธิการาม หลังจากนุ๊ก-ปาย ร่วมกับบรรดา เอฟ ซี สายบุญ ร่วมทอดกฐิน ยอดรวม สองล้านสองแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบสอง บาท โดยปายปายโอริโอได้โพสต์ว่า ขออนุโมทนาสาธุบุญ และขอบคุณผู้ร่วมทำบุญ ทอดกฐินจากทุกคน จากทุกคณะสายบุญทุกท่าน ทั้งที่เดินทางมาและร่วมบุญออนไลน์มาในครั้งนี้ ยอดรวมกฐินทั้งหมด สองล้านสองแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบสอง บาทถ้วน ปายขอขอบคุณ ยอดร่วมบุญกฐินในครั้งนี้ กับปายด้วยนะครับ เป็นกฐินปีแรกของปายและยังเป็นกฐินประธานจากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ณ วัดผาสุกประสิทธิการาม ปายดีใจและรู้สึกสุขใจ ในบุญครั้งนี้เป็นอย่างมาก ขออานิสงส์แห่งบุญนี้ส่งให้ญาติมิตร เพื่อนพี่น้อง และผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายที่ร่วมบุญในวันนี้ จงดลบันดาลบุญให้ท่าน และครอบครัว จงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้าในชีวิต มีโชคลาภ มีสุขภาพดีแข็งแรงอายุยืนนาน ปราศจากศัตรูผู้คิดร้าย และภัยอันตรายทางปวง ขอให้บุญกุศลจากการทำบุญในครั้งนี้ จงประสบผลแก่ผู้ที่ร่วมทำบุญทุกท่าน จงประสบพบแต่ความสุขความเจริญ คิดจะทำการสิ่งใด ขอให้สมหวัง และสำเร็จทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ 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 ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับ ปายปายโอริโอ ด้านนุกธนาดลก็ได้โพสต์ขออนุโมทนาบุญสาธุ กับกฐินครั้งนี้ขออนุโมทนาบุญ ผู้ร่วมทำบุญทอดกฐินประธาน จากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ณ วัดผาสุกประสิทธิการาม ทุกท่านด้วยนะครับ ยอดบริวารกฐินวัดใบบุญ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยคุณฉัตรนภาเขียวขำ ปายปายโอริโอ และครอบครัว และพุทธศาสนิกชนทุกท่านยอดรวมทั้งหมด สองล้านสองแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบสอง บาท ขออานิสงส์แห่งบุญนี้ ส่งผลให้ไปปายโอริโอและครอบครัว รวมถึงผู้มีจิตศรัทธาทุกๆท่าน ที่ร่วมบุญในวันนี้ จงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง มีโชคลาภ ปราศจากศัตรูผู้คิดร้าย คิดหวังสิ่งใด ขอให้สมปรารถนาทุกๆประการด้วยเทอญ สาธุ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ